เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกดีค่ะ โล่งเลยค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกมีความสุขมากเจ้าค่ะ รู้จักเทวาลัยนี้มา7 ปี ที่นี่สอนให้ทำแต่ความดี วันนี้มีความสุขมากได้เปิดรับพลังบารมี
วันนี้เป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกได้รับพลังเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ชื่นใจมากที่มาถึงที่นี่ มีแต่บุญมีแต่ให้ ซึ่งเราเปรียบจากที่เรามาไกลมาจากปราจีนบุรี คุ้มค่าแล้วก็ปลื้มปิติในพระองค์ท่าน พลังงานสูงยิ่งมาก สูงมากๆ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ปลื้มใจแล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้รำถวายปู่ย่าพญานาค แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากแม่โจ๊กแล้วก็พระบิดาค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ตั้งใจมา จากสมุยเพื่อมางานร่วมพิธีครอบเศียรครูวันนี้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามา ที่พระมารดาพาทำพิธี ก็มีความรู้สึกปิติยินดีอยู่ข้างในตลอด อยากจะร้องไห้ตลอด มีความรู้สึกรับรู้ได้ว่าได้รับพลัง อันมหาศาลที่พระมารดามอบให้ ตอนที่ลำพญานาค รู้สึกว่าปู่ สุทโธย่าศรีปทุมมา ได้แฝงตัวลูกแล้ว เป็นตัวของปู่ไล่ลำเอง ลูกรู้สึกปิติ ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าลูกได้รับบารมีมากกว่าทุกครั้งที่มาเจ้าค่ะ
รู้สึกมีความสุขรู้สึกได้รับพลังบารมีพระมารดา รู้สึกปิติสุขมากๆครับ รับบารมีเยอะกว่าที่ผ่านๆมา
รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกปิติมากเลยค่ะ กับบารมีเปิดเต็มมากเลยค่ะ บูชาพระมารดามา ทั้งหมด 9 ปีแล้วค่ะ ปีนี้ <laughs> เพิ่งมา
รู้สึกยังไง
รู้สึกมีความสุขเจ้าค่ะ แล้วก็ได้พลัง แล้วก็มีความสุขมากๆเจ้าค่ะ
ยังไงบ้าง
นี่ปลื้มปิติยินดีค่ะ รับบารมีพระมารดาย่าใหญ่รู้สึกอิ่มสุขค่ะ น้ำตาไหลปลื้มปิติยินดีที่ท่าน มีเมตตาค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
มีความรู้สึกอิ่มสุขอิ่มใจปลื้มปิติ แล้วก็ตอน รับพลังบารมีย่าใหญ่พระมารดาย่าใหญ่ค่ะมีความสุขมากพลังท่านมา แรงและก็เต็มที่มาก มันมีความสุขแบบจากข้างในออกมาค่ะ สาธุ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกถึงบารมีของ พระมารดา ย่าใหญ่ มาสื่อผ่านจิต ว่า ให้ถึงเวลาที่ต้องปฏิบัติอย่างจริงจังแล้ว เหมือนกับรับรู้องค์ในว่าหน้าที่ที่เราจะต้องทำต่อไปนี้เราจะต้องปฏิบัติยังไง แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราทำได้เหมือนที่ ท่านเหมือนที่ ผมได้ให้สัจจะวาจาไว้ท่านก็จะประทานพรไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ หรือสิ่งที่เราปรารถนาในใจก็จะเกิดขึ้นจริงอย่างอัศจรรย์ โอเค
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะสบายใจรู้สึกว่าเหมือนเรา ได้รับพรได้รับสิ่งดีๆกลับไปอะค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึก ปลื้มปิตินะคะว่าญาณบารมีของท่านอะมาเต็มแล้วก็ได้รับพลังบารมีจากท่านจริงๆรู้สึกมีความ ปลาบปลื้มแล้วก็ โล่ง กับสิ่งที่ท่านให้พร ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะก็ปลื้มปิติ มีความสุขค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกมีความสุขมากค่ะ รู้สึกโล่งเหมือน ได้เปิดเต็มที่นั่นเหมือนอัดอั้นมานาน รู้สึกโล่งมากๆและมีความสุขมากๆค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกปิติสุขเจ้าค่ะ มีพลังเจ้าค่ะ ท่านมาเต็มเลยพลัง ย่าก็ มีเมตตา วันนี้